ตอนนี้มันเริ่ม
มันมุดไอ้นี่แล้วอ่ะ
ดึกแล้วนะครับกบมันเริ่มออกมาแล้ว
นี่ไงตาแดงๆอยู่
เราก็เลย ว่าจะไปส่องกบกันสักหน่อยนะครับ
โอ้ยปูยักษ์
ไปส่องกบกัน
นี่ใช่ไหม
ไหนอะ
เนี่ยปู
มันมุดเข้าไปแล้ว
ไอ้พี่นะ
ก็เอาไม้อาจารย์
ใช่ไหม
เพราะมันมุดในพวกที่โคลนนั่นไง
นี่ตัวพยาธิเยอะ
เออ ต้อง
มันก็มุดอยู่ตรงนั้นแหละ
ดูก่อนว่า โคลนมันลึกแค่ไหน บางทีมันก็ลึกบางทีก็ไม่ลึกไง อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออในนั้นแหละ
อุ้ย
ได้ไหม
ต้องเหยียบไม้นั่นนะพี่
ได้แล้วครับ อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่กบ โอ้ยตัวหนึ่ง นี่ไงได้ตัวหนึ่งละ
เย้ตึงว่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามัน ตัวเล็กเกินอ่ะ
ได้
นี่อยากก้อมอ่ะหรือลองจีก้อมอ่ะ
นี่ครับ ไปเก็บ
ไง
นี่อีกตัว
ตัวละ
โอ้ย
เฮ้ย
เกม กูเกมทุกคนกูเกมผมเกมแล้วทุกคนดูตีนกูนี่
เนี่ยอีกตัวนึงเนี่ย
โอ้ดู นี่ครับ ผมเข้าไปข้างในโคลนแล้วก็โดนดูด
เจียมเด็ก
โคลนมันลึกมากอะเพราะฉะนั้นเราต้อง ถอดรองเท้าทุกคน คืนนี้ผมต้องได้อาบน้ำมาแหละ นี่ ได้ไหม
ได้
ตัวเล็ก
เอานี่ก่อน
ปกติมันตัวใหญ่แค่ท่านี้เองเหรอโอ้
โอ้ย ดูครับนี่คือโคลน
เชี่ย
ลึกมาก นี่ไง สุกยอก
เบรก
ได้ละ
งง
ดูดิ นี่ไง
ถ้าอย่างนี้นะมึงจับทั้งมันนะ เนี่ยครับ ดูมันแก้ผ้านะ
ดูนะกูจะใส่ กูจะไป ล่าละ
เป็นไงวะ
สวัสดีครับผมซันเดย์นะฮะวันนี้ผมจะไป จับกบแม่น้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็โคลนมันอยู่ลึกมากผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทำแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นกัน
เอาป่านนี้เพิ่งจะได้แค่2ตัวเองเหรอ
ส่องไฟส่องไฟ
ต่อจริง
โห มิดนะมิดนะครับ
ทุกคนดูโคลนนะครับ ว่ามันลึกแค่ไหน นี่ความลึกของโคลนประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ แต่ว่ากบอยู่ที่ไหนก็บอกด้วยนะ
สุด มึง
พี่ตันก็จะน้องมึงโดด
ไม่ส่องไฟสิ
อ๋อตัวนี้เจอละ
เน้นหันนี่หันอย่าหันหลังให้กล้องสิ
เรียบร้อยหนึ่งตัว
ไปจัดไป
อุ้ยอีกตัวอีกตัว
ใจเย็นใจเย็นก็จับ ทำไมมึงต้องใส่เสื้อถ้ามึงล้มทีนี่เปื้อนหมดเลยนะ
ใช่จริงด้วย เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน
มึงอย่าล้มนะกูไม่เอาด้วยนะ เฮ้ย
ไหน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 ดูตัวเท่าไหน
ตัวนิดเดียวเองอะ
โอ้โห น้องๆ
ที่ผมต้องถอดเสื้อก่อนนะครับ
ตัวสองนิ้ว
ผมต้องถอดเสื้อก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ไหว มันก็เลอะดิ
มีแค่สายเดียวซะด้วย
เอาถุงไปเผื่อได้เยอะละ
คืนนี้มันต้องได้เต็มถุงครับ
โอ้
บอกกูลงทุนขนาดนี้
โอ้โห
ตอนมึงเดินอ่ะโอ้โหกบอุ้ยจานตัวใหญ่
ไหน
เนี่ยมึงเห็นป่ะ
โอ้ใช่ใช่ตัวใหญ่ด้วย
นั่น น่ะ
นี่เนี่ย
มึงเห็นไฟกูไหมเนี่ยมึงเห็นไฟกูไหม
นี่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 เออเนี่ยเนี่ย โอ้โหค่อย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  ค่อย
ก็เดี๋ยวก็แต่ก็มันจะไม่
จาน ไอ้เหี้ยมึงก็จับข้างบนเลยมึงสองมือเลย
ข้างบนเลย นี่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 
นี่
นี่นี่
พี่ได้คอนเทนต์ฝั่งนี้แล้ว
เนี่ยนี่ตัวหนึ่งเนี่ย จานอย่างเยอะเลยเนี่ย
ได้อีกตัวละ
อยู่เฉยๆก็ได้เนี่ย
เยอะมากครับทุกคนกบที่เนี่ย
อยากไปฝั่งนู้นไปบ่ได้แน่
ต้องอยู่ตรงนั้นถ่ายแหละ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันท้องเปล่าดีกว่า ตัวใหญ่มันออกมาได้ยังไง
ไวมากตัวนี้
มันดูดมากแต่ว่ามันไม่ลึกอะ
เว้ย
เนี่ยโอ้โหน้องๆ
กบที่พวกเราไปจับก็
เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ไม่ค่อยกลัวคนนะ
มันโผล่แค่หัวไอ้กับตายเยอะมากนะ
น่าจะเป็นเพราะว่า ใช่ไหม กูลุยต่อละ
แต่น้ำใสไวเนาะ
ใช่ใช่มั้ย
น้ำใสโคตรไวเลย
เฮ้ยนั่นแหละ
สองตัวนู่นโอ้โห
ตัวใหญ่ไหม
เฮ้ย
เท่านิ้วโป้งอยู่นะ
เฮ้ยนี่โป้งอยู่
จับสองมือให้ดูครับได้สองตัว
ก็รออาตัง
เอาสิ
โอ้อีกตัวนี้หายไปแล้ว
เอาตัวนั้นเอาตัวใต้นั้นก่อน
มันมุดพี่มันมุด
ไม่ได้จับอ่ะ
มึงก็จับเลยใต้นั่นเลย
ไหนว่าจะโชว์สัก
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มึงเบาๆครับ
เรียบร้อย
โอเค
ได้ตัวเดียว
มึงเบาๆหน่อยครับ กบตัวอื่นเขาหนีหมดแล้วครับ
นี่นะครับ นี่กบที่เราจับนะ
เจ้าอย่างใหญ่
ยอด
เนี่ยอุ้ยได้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะน้องๆ
อันนี้นี่ส่วนใหญ่นี่เป็นแต่พวกใบ
เนี่ยตัวใหญ่อาจารย์ซัน
ใบไม้กับลูกกอก
ตัวใหญ่อ่ะ
เป็นไงพี่ซันเราคนลุยอ่ะ
เพื่อความอร่อยแล้วเราต้องยอม เรียบร้อยอีกตัวนึง
โอ้อีกตัวหนึ่งหลายตัวเลยแหละ
เอ๋อนี่หักอ่ะ
โอ้ ไซส์นี้นี่กำลังอร่อยอ่ะ
โอเค
เหี้ยย้าย
อุ้ยเหี้ยตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ย
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมหัวมัน มันหมามันหมา
ดูวะเจอหรอ
นี่ก็มาเห็นไหมเนี่ยหัวเนี่ย เออ
ใช่วะ
ตัวนั้นด้วยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ได้อีกไอ้เหี้ย
นี่ได้อีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ย
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
เอาตัวใหญ่กัน
ไปมาพี่ถือหัวมันกันนะ ไปนะ
ได้ปะ
ถือได้
โอเค
โอ้ย
โอ้พวกกูนี่มันทีมเวิร์กนี่หว่า
น่าฝั่งนั้นน่ะอาจารย์
ไหน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตามันน่ะเนี่ย
วะ
น่า
ไฟมันตรงไหนไฟมัน
ได้พี่ก็บอกเดี๋ยวดูเดี๋ยว
หลุดลุกเหรอ
เออมาหมา มาหมาที่ไร มาหมาที่ไร
ทำไมโคตรลึกอ่ะ
คืนนี้กบกับเอกกระรอกบอกว่าพวกมึงมาทำอะไรกันเนี่ย
มันมุดไปแล้วว่ะ
หาแถวนั้นเผื่อมีอีกตัว หมุนละ
อะไร
เนี่ยดูดิ
นี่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 
เนี่ยโผล่ตรงนี่เลย
นี่เนี่ย ข้างล่างพี่เลย
นะ
นี่นี่นี่
นี่
นี่อย่างชิว โคตรชิว
ตัวเล็กแต่ว่า
แต่กินได้
อย่าได้
เดี๋ยวนะดูก่อนนะ
หาวิธีจับให้ได้ ตัวใหญ่นี่มันยังอยู่นะเนี่ย ดูให้ดี
เฮ้ยเจอตัวนึงว่ะ ไม่ถึงว่ะพี่
โอ้
เดี๋ยว
ตัวเล็กเกิน
โอ้ได้เฉยเลยว่ะ
เฮียตึงว่ะไหนโชว์ฝีมือดิ
มา
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิ
โอ
โอ้้รอบแล้ว
กินได้บอกว่าตัวเนี้ย
อย่างง่ายเนาะ
นี่ผลงานด้วย โอ้เป็นไง
โอ้โห
10 นาที
เบ๊ะ
เนี่ย
บางทีอยู่เฉยมันก็มากระโดดใส่มือเราอ่ะ
เนี่ยตัวใหญ่อ่ะเนี่ยโอ้โห 2-3 ตัวโอ้เยอะไอ้เหี้ย
โอ้ โหคุณยูเนาะ
ไหนมีตัวใหญ่ไหม
มึงดูดีๆอ่ะมึงเห็นอยู่แล้วแหละอาจารย์ซันมึงไม่เห็นเลยอ่ะ
มาพี่
ใช่ ต้องตาฝาดขึ้นมา
มันจะโผล่แค่จมูกกับตา เนี่ยตัวใหญ่2-3 ตัวเนี่ยนี่1ตัว
โอ้โห
เนี่ย1ตัว
พี่ซันได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว เห็นไหม
อุ๊ย
สองตัว
พี่ซันแม่งมันอยู่คนเดียวอะ
พุดมันอะ
เนี่ยอีกตัวนึงอาจารย์เนี่ยมึงเห็นไฟกูไหม
เดี๋ยววะไฟมันตรงไหนวะ
น่าตั้งนี้แหละ
ได้พี่ตาตรงใบไม้ไปมันแหลมอยู่ตรง
หลายตัวเลยเนี่ยตรงนั้นมึงจับไปเถอะ
ใช่พี่ตรงนั้นอ่ะ
ดินนุ่มๆนี่มันน่าจะมุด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 ไปได้
ใช่พี่มันมุดไปเรื่อยๆทำให้เราคลำนี่คลำมีโอกาสคลำเจอยากมาก
อืม
เนี่ยโอ้โหเนี่ยใส่บล็อกลง
เอามาเก็บก่อน
ก็มันเยอะเลย พี่ดูป่ะ
เยอะเยอะระวังมันโดดขึ้นมาด้วย โอ้
เอาต้นวง
นะโอ้
เอาหาย
อ้าว
ว้าว
เรียบร้อย
หาย
เนี่ยโอ้เนี่ยนี่
รัวๆเนาะ แต่จริงจังนี่ว่านี่ ได้เป็นมื้อ
โอ้อยู่มีตู้
จะไปไงนี่
ไม่โยนยังไงมาก่อนเริ่มแดก เฮ้ยเป็นบัสตรงไหนวะ ตรงไหนพี่ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมบนนี้ไหมพี่ โยนไปนะ เชี่ยกูไกล
ได้เต็มมือแล้วตอนเนี้ย
โอ้คิดตัวใหญ่
ถูกเฉยโอ้ยผมได้เต็มเลย
เต็มมือแล้วฮะเต็มมือพี่ซันละ
โอ้ ครับเต็มมือโอ้ยจ้า
มันเยอะแต่
สาวสาว สาว
ไม่เฉย
ได้งง
โอ้โห
แป๊บเดียวนั่นน่ะ
ลำบากจริง
ตัวนี้อยู่นี่ ได้โอ้โห โผล่ชนะ ได้ละ
ไหน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยตรงไหนตาเขาใหญ่ ไอ้ตัวนี้ไหนวะ
เอาให้ได้เอาให้ได้
เนี่ยพี่ ที่ผมจะมีตัวเนี้ยเงี้ยของขั้นตรง
โอ้
ค่อยๆค่อย
ไปดีกว่า
เนี่ยอาจารย์
ๆสองพวกข้างหน้าตรงเดินก่อนนะ ลองดู
อย่างเงี้ย
จริงๆนี่ก็อยากลงไปจับนะแต่ไม่หนาว
หนาว
โคตรหนาวเลยตอนเนี้ย
เนี่ยตัวนึงก็อยู่เนี่ย
นะ
เนี่ยอาจารย์เห็นป่ะ
พี่ซันเห็นวะ
กบ เอาไอ้บ้ามันเลื้อยเข้ามาในนี้แล้วก็ได้เฉยเลย
เอ้า
ตัวใหญ่ด้วยนะประเด็นน่ะนี่
โอ้
โคตรเยอะ
ตัวนี้ปล่อยมั้งเนาะ
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยตัวเล็กปล่อย
เพี้ยนใช่ปะ
โอ้โห
ไหน ไหนจูฝีมือพี่ซันหน่อยดิ ปั๊บมา
เรียบร้อย
ไหน
ดูซ้าย
ไหนโชว์หน่อยดิ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ถ้าตัวไม่ใหญ่มากนี่ไม่ต้องจับหรอ
ค่อยๆส่องไป นี่สันเหล่ากันอยู่นี่พ่ออะไร
เราเหยียบแล้วมันเป็นร่องพอดีมั้ย นี่ตัวนี้ นี่โอ้โหแม่งมองเห็นได้ไงวะ
อีกแล้วนะ
ดูบักเอก
แล้วกูจะต้องไปไหนต่อละไอ้สัตว์
ได้เฉย ไม่เล็กไม่ใหญ่
โอ้ระวังนะนี่ เหยียบทีนี่
ครั้งนี้ซุ้มอุ้ย
หายครึ่งขาเนี่ย
โอ้โห
ไหน
นี่ตัวใหญ่
อันนี้ได้โลนึงยังพี่เป๊ะ
ย่าง
ยัง
นี่ดูครับโอ้โหโคตรเยอะ
โอ้
กบป่า เจาะทุกคน ได้แล้ว
อาจารย์ถ่ายรูปปกว่า
โอ้
ถ่ายรูปปกว่า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวได้ตัวใหญ่เราถ่ายรูปปกมัน ดึงขาออก
ถ้ามีคนนึงจับโกโปรเดินตามน้ำมันเลยเนี่ย
ใช่
<laughs>
โอ้โห
อุ้ยเนี่ย ไอ้ตัวนี้หุ่นเท่งวะพิการบอกว่าเนี่ย
กบกล้าม
เออดูดิ
กบกล้าม
ตัวนี้แม่งหุ่นโคตรเท่อะ
กบนักกล้าม
พิการวะเนี่ย
โอ้จริงๆนี่มันทั่วนี่เลย
มันล่ำจังวะ
เออดูหัวยังใหญ่
นี่หว่า
ใช่
ตัวยังเล็กอ่ะ
ไอ้ตรงรองเหยียบนี่ก็ไม่แน่นะนี่
ได้ไหม
เนี่ยต้องเหยียบนี่แล้ว
ไม่ใช่เหยียบปุ๊บนี่หลุดขา
อย่าเด้อ ไอ้กบนะตัว เป็นไรเดี๋ยวตัวใหญ่อยู่
อืม โอ้ต้องตัวใหญ่อู้อู้อู้
โอ้ โห
โอ้โห
ต่อ โคตรดีด ตอนแรกเหมือนจะไม่มันนะ
ดูขนาดตอนนี้แค่ถ่ายนะมือนี่ช้าแล้วหนาวเกิน
ถ้ามันอาจจะไม่หนาวเว้ย
แต่คนนี่คนอยู่ข้างบนนี่โคตรหนาว
ยอด
หนาวจริงนะเนี่ย
มันมีไหลอะเองกอะไรอะ
ตอนนี้นี่16 องศาใช่ไหม
บริเวณที่เราเหยียบเนี่ยน่าจะมีกัน
ใช่
เพียบเลยแต่ว่า
พิธีกรนี่
หนาวจนน้ำมูกไหลเลย
ไปไหนวะ ไปไหน โอ้โหใส่ไป
โอ้ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
ตัวนี้ไม่ใหญ่ แล้วอีกล่าง
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ได้ปะเนี่ยอู้ได้ได้โชว์
ได้ดิ
ตามไปนะ
นี่เออ
นี่ครับตัวนี้ใหญ่สุดของงานนี้ละ
ไหนไหนไหน
ดูด้วย
โอ้
แค่ตีนก็รู้ละ
รู้ถ่าย
โอ้โห
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยกบ
ตรงนี้แหละ
เดี๋ยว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 
เออต้องถ่ายทางนี้แหละ
เดี๋ยวเอาฟินใส่กัน
มึงก็จับสองมือเลยเออโชว์ข้างนึงเล็กข้างนึงใหญ่ไง
นี่ครับ
โอ้
จอด
โอ้โห
อย่าได้ไอ้ตัวนี้นี่
โหตัวนี้ใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
ดูดิโห ดูนี่ครับ
อืม บักโอ้โหบักเอกเลยตัวนี้
ใหญ่มากตัวเนี้ย
<laughs>
ให้มันได้
โอ
เออมันดิด้
มีโอกาส
มันดิดนะเข้าตากู
โอ้โห
เอาเข้าตา
อ่า
เรียบร้อย
โอ้
ไปคิว
ตะเกียบ
อันนี้ก็มีแล้ว
หนาวเนี่ยจริงอ่ะ
ถ้าไม่ค่อยมีก็พอแค่นั้น
เปล่า
เราก็ได้เยอะมากแล้วนะ
อืม
อืม
โคตรเยอะ
ใช่แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ได้
ผมไม่มีวะ
อยู่ได้อีกสักตัว
ก็ไล่ถ้าเป็นน้องๆก็พี่มันเจออยู่นอก
โอ้ยล่าสุดนะคะตอนกูเปียกหมดแล้วนะคะน้อง เฮ้ย
ฝั่งนู้นไม่ได้ไหม ฝั่งนู้น โอ้โห พี่เบลเอ้ย
ถอยอย่างแรง
โอ้โห ปาโท
สู้เฮาไปมาได้แล้วเด้อ
สู้ <laughs> ไปไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละ
ดูสภาพ
ดูตีนดูตีน ยอด แต่ว่า โอ้โห ภูมิใจครับ
อีกคน
แม่งรถสุด
โอ้โหนะครับ วันนี้เราจับกบได้เยอะมาก โหดูในถุง เพียบเลย ประมาณกี่โลเนี่ยประมาณโลกว่า ใช้เวลาจับประมาณ
20 นาที
20 นาทีแป๊บเดียวเอง ได้เยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาไป ทอดกินกันสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็คือเรา ฉุกเฉินไงเรามาจับแล้ว มันมีเยอะเราก็เลย วิ่งมาถึงปั๊บเราจับมันจับเพลินแล้วก็เลยจับเรื่อยๆสรุปก็คือกบเยอะมากไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จะทำอะไรกันค่อยว่ากันแล้วกัน
ดูเขาเนี่ย